รัฐบาลเกาหลีเดินหน้าหวังสร้างความมั่นคงด้านเทคโนโลยีครับ โดยการปล่อยงบกว่า 530,000 ล้านวอน หรือราว 14,000 ล้านบาท เพื่อผลักดันโครงการ AI ในประเทศครับ โดยได้มีการผลักดัน 5 บริษัท ในการสร้างโมเดลภาษาขนาดใหญ่หรือ LLM หวังสู้กับยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยี AI ครับ อย่าง OpenAI Google และ Anthropic กระทรวงวิทยาศาสตร์และ ICT ของเกาหลีใต้ได้คัดเลือก LG AI Research SK Telecom NeverCloud NCAI และ Startup Upstage เข้าร่วมโครงการ โดยรัฐบาลเกาหลีนะครับจะมีการทบทวนผลงานทุกๆ 6 เดือนครับ โดยจะมีการตัดบริษัทที่ไม่ผ่านเกณฑ์ออก และจะสนับสนุนเฉพาะบริษัทที่มีความโดดเด่นครับ เหลือเพียง 2 รายสุดท้ายครับที่จะเป็นผู้นำในการขับเคลื่อน AI สัญชาติเกาหลี LG AI Research พัฒนา EXA 1 4.0 โมเดล Hybrid Reasoning เน้นใช้ข้อมูลอุตสาหกรรมจริงนะครับ ตั้งแต่ชีววิทยาถึงการผลิตหวังสร้างคุณค่าจริงแทนการเน้นขนาดเพียงอย่างเดียว และต่อมาที่ SK Telecom ครับ เปิดตัวโมเดล AX 4.0 ที่สร้างบน Qwen 2.5 ของ Alibaba Cloud ชูจุดแข็งด้านภาษาเกาหลีครับ มีบริการผู้ช่วย AI A ที่มีผู้ใช้งานแล้วกว่า 10 ล้านราย และยังลงทุนในศูนย์ข้อมูล AI ขนาดใหญ่ ต่อมาที่ Naver Cloud ครับ เจ้าของโมเดล Hyper Clova X มาพร้อมกับบริการ AI อย่าง Clova X Chatbot Cool Search Engine และ Clova Care Call ที่ดูแลผู้สูงอายุ จุดแข็งคือการเป็นผู้พัฒนา AI Full Stack ครบวงจรตั้งแต่ Data Center จนถึงบริการผู้บริโภค Upstage สตาร์ทอัพหน้าใหม่ที่ได้สร้างชื่อด้วยโมเดล Sora Pro 2 แม้จะมีเพียง 31,000 ล้านพารามิเตอร์ครับ แต่ทำผลงานได้ดีกว่าหลายโมเดลต่างชาติ ในการทดสอบภาษาเกาหลีและถูกจัดให้เป็น Frontier Model เทียบชั้นกับ OpenAI และ Google แต่ทางด้านของ NCAI นะครับ บริษัทลูกด้านปัญญาประดิษฐ์ของ NCSoft ยักษ์ใหญ่ในวงการเกมออนไลน์เกาหลีใต้ เนื่องจากบทความต้นทางนะครับ NCAI ได้มีการปฏิเสธให้สัมภาษณ์ เราจึงไม่มีข้อมูลมากพอนะครับ เกี่ยวกับการพัฒนาของ NCAI ครับ โครงการนี้นะครับไม่ได้เป็นเพียงการแข่งขันด้านเทคโนโลยีนะครับ แต่เป็นการเสริมภูมิคุ้มกันให้กับประเทศในยุคนี้ครับ โดยรัฐบาลโซลนะครับต้องการที่จะลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างชาติ โดยการเสริมอำนาจการควบคุมข้อมูลภายในประเทศครับ และสร้างความมั่นคงด้านดิจิทัลในระยะยาว โดยผู้เชี่ยวชาญมองว่าความได้เปรียบของเกาหลีใต้นะครับอยู่ที่ข้อมูลท้องถิ่นและวัฒนธรรมการใช้งานจริง ซึ่งยักษ์ใหญ่ระดับโลกอาจเข้าถึงได้ยากครับ การผสานจุดแข็งนี้เข้ากับเงินทุนและโครงสร้างพื้นฐานจะช่วยสร้างระบบนิเวศของ AI ในประเทศที่แข่งขันได้ในระดับสากล ซึ่งการลงทุนในครั้งนี้นะครับสะท้อนให้เห็นว่าเกาหลีใต้ไม่ต้องการที่จะเป็นผู้บริโภค AI ต่อไปครับ หากแต่ว่าต้องการที่จะเป็นผู้สร้างหรือเจ้าของเทคโนโลยี AI ครับ เพื่อที่จะรักษาความมั่นคง และเสริมสร้างความสามารถในการแข่งขันกับโลกภายนอกได้ครับ ซึ่งถ้าหากโครงการนี้สำเร็จนะครับ ก็อาจจะทำให้ประเทศเกาหลีใต้ กลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นหลักในสมรภูมิ AI โลกที่ตอนนี้กำลังร้อนแรงมากๆเลยครับ แล้วทุกคนคิดยังไงกับเรื่องนี้ครับ คงจะดีไม่น้อยนะครับ ถ้าไทยได้รับการลงทุนแบบนี้บ้าง เพราะว่าเชื่อว่าคนไทยนะครับก็มีความสามารถและเชี่ยวชาญด้าน AI ไม่แพ้ใครเหมือนกัน แล้วทุกคนคิดยังไงกับเรื่องนี้กันบ้างครับ มาลองคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราไว้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ